สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสนะครับผม <coughs> วันที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือนกันยายนนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุงชาแนลนะครับผม วันนี้นะครับผม ตอนเช้าๆนะครับผม ก็จะพา เพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับผมทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะครับพามาเลาะชมวิวนะครับผมเนาะ นะครับหรือว่าชมบรรยากาศนะครับแถวแถวบ้านไทยไป แถวแถวบ้าน บ้านใต้ไปบ้านไทยเนาะนะครับผมเนาะ เส้นทางนี้นะครับผม บรรยากาศก็ อาจจะ คล้ายๆเดิมนะครับผมเนาะแล้วก็ถนนก็เป็นถนนสายเดิมนะครับทุกท่านนะครับผมเนาะนะครับ วันนี้พาชมวิวนะครับชมทุ่งนาไปด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ชมต้นข้าวนะครับชมต้นข้าวเนาะ นะครับ ชมวิวสวยๆนะครับผมเนาะ แล้วก็ชมท้องฟ้านะครับวันนี้ท้องฟ้านะครับผมเนาะแจ่มใสมากเลยนะครับ ดูนะครับผมท้องฟ้านะครับผม ดูแบบ แจ่มใสที่สุดนะครับผม <laughs> ท้องฟ้าสดใสนะครับไม่มีไม่มีฝนนะครับผมเนาะนะครับปกติฝนก็จะตกนะครับ ตอนเช้านะครับผมเนาะแต่ว่าเมื่อคืน เมื่อคืนก็ตก ตกอยู่ครับผมเนาะตกแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเมื่อวานตอนเช้านะครับเมื่อวานตอนเช้าเนาะเมื่อวานวันที่ยี่สิบห้าตอนเช้าๆประมาณตีสี่ตีห้านะครับฝนตกรินๆอยู่นะครับเมื่อวานนะครับผมเนาะ นะครับ แต่มาวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับ ก็ไม่มีฝนนะครับก็ท้องฟ้าสดใส ดีมากเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับผมเนาะนะครับ ทุ่งนาและวิวสวยนะครับผมเนาะต้นยูคาก็สวยนะครับข้างทางเห็นไหมทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งข้างซ้ายข้างขวา นะครับ ตอนนี้มุ่งหน้าไป บ้าน ไผ่เกยเนาะนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับข้างนอก ฟ้าแจ่มใสนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สักเท่าไหร่นะครับทุกท่านนะนะครับ ก็ อาจจะลงคลิป นะครับอาจจะลงคลิปไปก่อนนะครับผมเนาะเพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่า ช่องก็ไม่มีปัญหานะครับผมเนาะ แต่ว่ายอดวิวไม่ขึ้นนะครับ ก็ต้อง งดงดไลฟ์ก่อนนะครับผมเนาะ อาจจะลงคลิปไปก่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เว้นงั้นแต่ก่อนนะครับไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนนะครับไปหา คนนี้คนนั้นนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนจะมาเนาะนะครับ แล้วแต่เพื่อนจะมานะครับไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะ ผมก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่มีใครมาดูผมก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับ แล้วก็ไม่เคยไป ว่าใครนะครับผมเนาะแล้วแต่เขาก็จะมานะครับผมผม ไม่ขอ ว่าใครอีกนะครับผมเนาะ ก็ จะอยู่แบบนี้แหละครับผมเนาะแล้วแต่เพื่อนจะมาให้นะครับ ขี่รถชอบขี่รถขี่รถเลาะชม ถนนนะครับ ถนนโล่งๆนะครับทุกท่าน แล้วก็ชมวิวสวยๆนะครับ บรรยากาศอาจจะ คล้ายๆเดิมนิดนึงนะครับ เลาะไปเรื่อยๆครับผม ถนนเส้นสายเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้ดูนะครับมีแต่ มีแต่แบบนี้แหละครับผมนะให้ดูนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไปหาเพื่อนเขาก็ไม่ค่อยมาให้นะครับ นะครับบางคนไปแล้วก็ไม่มานะครับ แค่ดูคลิปให้เขาเขาก็ไม่มาให้เรานะครับ แล้วเราจะ มีกำลังใจได้ไงนะครับแล้ว ก็ต้อง สู้ต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ขนาดไลฟ์สดนะครับก็ไม่มีเพื่อนเข้ามานะครับผมเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับตั้งแต่นั้นมาเลย ตั้งแต่ไลฟ์สด มา พาดูต้นกล้วยต้นกล้วยก็ไม่มีมาเลยนะครับ วันนี้ออกจากบ้านไทยบุกเตยเนาะมุ่งหน้าไปบ้านคุ้มคร่ำนะครับคุ้มคร่ำนะครับ ชมท้องฟ้าสวยๆนะแล้วก็ส่ง ทุ่งนาไปด้วยนะครับทุกท่านแล้วก็ต้นยูคาข้างทางนะครับ นะครับ ข้าวแถวนี้สวยงามมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมเนาะกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้เราได้เดิน สู่ต่อไปนะครับผมเนาะถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับเราก็ต้องเดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับผม นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาดูรับชมย้อนหลังขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับความเจริญคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงานขอให้ทุกท่านจงร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บจนนะครับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ